Audio Jungle.
โรงเรียนบ้านใหม่ปางค่า PHURANGKHA(PHURANGKA ANUSO์N ยินดีต้อนรับคณะติดตามและประเมินผลการดำเนิน โครงการห้องเรียนสู้ฝุ่น มาตรฐานที่ 1 การเตรียมความพร้อมในระยะก่อนเกิดปัญหา ฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอน ตัวชี้วัด 1.1 ความปลอดภัยจากการลดและป้องกันฝุ่นละออง ขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอน โรงเรียนได้ดำเนินการทำความสะอาดห้องเรียน อุปกรณ์และเครื่องใช้ต่างๆ ภายในห้องเรียนให้สะอาดและเป็นระเบียบ จัดให้มีการระบายอากาศภายในห้องเรียน อาทิ มีพัดลมระบายอากาศที่เพียงพอและเหมาะสมทุกห้องเรียน จัดให้มีสถาภาวะแวดล้อมภายในสถานศึกษาเพื่อป้องกันฝุ่นละออง ขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอน อาทิกำหนดให้นักเรียน มีจุดจอดรถดับเครื่องยนต์ ไม่ใช้เตาถ่านในการปรุงประกอบอาหาร ตัวชี้วัดที่ 1.2 การเรียนรู้ ตามแนวทางจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร การเรียนรู้สู้ฝุ่นในโรงเรียน กิจกรรมที่ 1 ฝุ่นคืออะไร นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ ฝุ่นหมายถึง อนุภาคของแข็ง หยดละอองของเหลว ลอยกระจายในอากาศ โดยมี 2 ชนิด คือ ฝุ่น PM 2.5 ไมครอน และฝุ่น PM 10 ไมครอน เป็นต้น กิจกรรมที่ 2 ฝุ่นมาจากไหน นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจว่า แหล่งที่มาของฝุ่นมี 2 ประเภท คือเกิดขึ้นตามธรรมชาติ และฝีมือมนุษย์ โดยตระหนักและรู้ถึงการลดแหล่งกำเนิดฝุ่น กิจกรรมที่ 3 สถานการณ์ไฟป่าและหมอกควัน นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจว่า สถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของตนเอง ครอบครัว ชุมชน ตลอดจนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กิจกรรมที่ 4 ผลกระทบของค่าฝุ่นละอองอากาศกับสุขภาพ นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจว่าละอองเกิดผลกระทบต่อสุขภาพ ทั้งระยะสั้นระยะยาว แต่ละคนมีความไวต่อการได้รับผลกระทบแตกต่างกัน และองค์การสหประชาชาติประกาศ 5 กลุ่มโรค คือโรคหัวใจและหลอดเลือด โรคระบบทางเดินหายใจ โรคมะเร็ง โรคเบาหวาน โรคทางจิตระบบประสาท กิจกรรมที่ 5 การเตรียมความพร้อมรับมือค่าฝุ่น นักเรียนตระหนักและเตรียมความพร้อมรับมือค่าฝุ่น อาทิ กิจกรรมรณรงค์ป้องกัน สวมหน้ากากอนามัยป้องกันเป็นต้น กิจกรรมที่ 6 แผนที่เสี่ยงต่อการเผาในที่โล่ง นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจว่าการเผาขยะในที่โล่งทำให้เป็นมลพิษต่อตนเองและสังคม กิจกรรมที่ 7 เครื่องวัดระดับฝุ่น PM 2.5 ยักษ์ขาว นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจวิธีการดูค่าฝุ่นจากเครื่องวัดระดับฝุ่นยักษ์ขาวพร้อมอธิบายความหมาย และคำแนะนำได้ กิจกรรมที่ 8 ระบบธงสุขภาพในโรงเรียน นักเรียนดำเนินการกิจกรรมธงสีแจ้งเตือนระดับค่าฝุ่น แสดงป้ายคำแนะนำหน้าโรงเรียน และรายงานหน้าเสาธง กิจกรรมที่ 9 องค์ความรู้ภัยฝุ่นสู่ชุมชน นักเรียนทำกิจกรรมนำความรู้สู่ชุมชน อาทิ กิจกรรมรณรงค์ป้องกันฝุ่น โรงเรียนทำข้อตกลงกับหน่วยงานในชุมชน ทำสปอตโฆษณาเสียงตามสาย
PM 2.5 มีพิษมหันต์ พี่น้องพากันช่วยกันลดมลพิษให้มรณา
Hab muaj cov paa nchu PM 2.5 kom txuj sa txhaj nyob ntev, tau txais huab cua zoo, me tub me nyuas xyiv faab, suav dlawg noj.
Iu-Mienh muoz-doic lomh nzoih zipv muangx zuangx zungv longx baengh orn. Ih zanc โรงเรียนบ้านใหม่ปางค่า PHURANGKHA ANUSO์N caux ภาคีเครือข่ายตำบลป่าช้างน้อย PHURANGKHA ANUSO์N ninh mbuo cuotv norm leiz-fingx daaih aqv, bun zuangx zungv mienh muoz gorx-youz duqv hiuv se zoux ndortv liangx-ndeic ih zanc naaiv mv bun buov ndeic buov liangx oc. Weic haaix diuc cingx daaih mv bun buov ndeic buov liangx? Weic zuqc ninh maaih ค่ามลภาวะ PM 2.5 hlang haic. Hnangv mbuo
โรงเรียนสร้างโปรแกรมรายงานค่าฝุ่นอัตโนมัติ กิจกรรมที่ 10 บทบาทเด็กและเยาวชน แก้ปัญหาภัยฝุ่นอย่างสร้างสรรค์ นักเรียนตระหนักในการลดมลพิษฝุ่นละอองอย่างสร้างสรรค์ อาทิ ตระหนักถึงโทษฝุ่นละออง PM 2.5 มีการป้องกัน และนำความรู้สู่ชุมชน ตัวชี้วัด 1.3 การครอบคลุมนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา บกพร่องทางการเรียนรู้ บกพร่องทางพฤติกรรมอารมณ์ บกพร่องทางการได้ยิน บกพร่องทางการพูด มีภาวะสมาธิสั้น และเด็กออทิสติก รวมถึงนักเรียนในพื้นที่ห่างไกล มีการใช้ธงสัญลักษณ์ และป้ายประกาศให้นักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาการเรียนรู้ และมีโปรแกรมไลน์กลุ่มแจ้งเตือนเมื่ออยู่ที่ห่างไกล ตัวชี้วัด 1.4 สวัสดิภาพและการคุ้มครอง มีการประชุมจัดทำแผนการป้องกันสถานการณ์ฝุ่นละออง บันทึกข้อมูลสุขภาพ จัดเตรียมห้องพยาบาลให้กับนักเรียน ตัวชี้วัด 1.5 นโยบาย โรงเรียนมีการกำหนดนโยบายและมาตรการในการจัดการฝุ่นละออง ขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอน ประกาศนโยบายผ่านเว็บไซต์ประชาสัมพันธ์โรงเรียน และทำ MOU ลงนามร่วมกับหน่วยงานในชุมชน อาทิ โรงเรียนในพื้นที่ องค์การบริหารส่วนตำบลผาช้างน้อย โครงการหลวงปางค่า สำนักงานเกษตรพื้นที่สูง แขวงทางหลวง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพในชุมชน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน เป็นต้น ตัวชี้วัด 1.6 การบริหารการเงิน มีการแต่งตั้งกรรมการจัดทำเอกสาร บัญชีรายรับรายจ่ายใบเสร็จรับเงิน ตรงตามวัตถุประสงค์ของโครงการ มาตรฐานที่ 2 การปฏิบัติระหว่างเปิดภาคเรียน ในระยะเกิดสถานการณ์ฝุ่นละออง ขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอน ตัวชี้วัด 2.1 การปฏิบัติสำหรับผู้บริหารสถานศึกษา มีการกำกับ ติดตามผลการดำเนินการตามมาตรการเพื่อป้องกันการเกิดฝุ่นละออง ขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอนอย่างเคร่งครัด ตัวชี้วัดที่ 2.2 การปฏิบัติสำหรับครู ผู้ดูแลนักเรียน มีการกำกับติดตามดำเนินการรายงานค่าฝุ่น อาทิ จัดกิจกรรมนักเรียน ทำป้ายและธงสีรายงานค่าฝุ่นโปรแกรมรายงานค่าฝุ่นออนไลน์อัตโนมัติ เป็นต้น ตัวชี้วัด 2.3 การปฏิบัติสำหรับนักเรียนแกนนำ มีการกำกับติดตามป้องกันให้เพื่อนพี่น้องนักเรียน สวมหน้ากากอนามัย และจัดเวรทำความสะอาดตามเขตรับผิดชอบ มีการตรวจสอบ เครื่องรายงานค่าฝุ่นและประชาสัมพันธ์รายงานค่าฝุ่นที่หลากหลายอยู่เสมอ ตัวชี้วัดที่ 2.4 การสื่อสารและการสร้างเครือข่าย มีการประชาสัมพันธ์ที่หลากหลายอาทิ สร้างสปอตโฆษณา เสียงตามสาย สร้างระบบรายงานค่าฝุ่นอัตโนมัติทางไลน์ ประชาสัมพันธ์ผ่านทางเว็บไซต์โรงเรียน รายงานค่าฝุ่นประจำทุกเดือน มีการประชุมทำ MOU สร้างความร่วมมือกับองค์กรต่างๆในชุมชน อาทิ โรงเรียนในพื้นที่ องค์การบริหารส่วนตำบลผาช้างน้อย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลผาช้างน้อย โครงการหลวงปางค่า หน่วยงานศูนย์เกษตรพื้นที่สูงจังหวัดพะเยา หมวดทางหลวงชนบท กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน เป็นต้น